เมืองพะเยานั้นมันตึงม่วนแต๊เน่อ ของฝากรอเธอ ปลาส้มผักตบชวา กราบเจ้าตนหลวงบวงสรวงงามเมืองพญา หากว่าผู้ใดศรัทธาใผมาขอหื้อโจคดี
สวัสดีครับ พบกับรายการพะเยารีวิวครับ วันนี้มาอยู่กั๋นตี้อุทยานวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์ อบจ.พะเยาครับ ตี้นี่เป๋นแหล่งเรียนรู้และก็มีข้อมูลเกี่ยวกับด้านวิทยาศาสตร์มากมายเลยครับ รวมไปถึงห้องท้องฟ้าจำลอง ถ้าอยากฮู้ว่าเป๋นจาใด เฮาไปรีวิวพร้อมๆ กั๋นได้เลยครับ
ศูนย์วิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์ อบจ.พะเยานะครับ มีแนวคิดและได้เล็งเห็นความสำคัญว่า ปัจจุบันเนี้ยวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี ICT และดาราศาสตร์มีบทบาทในชีวิตประจำวันมากขึ้นนะครับเนาะ จึงได้จัดทำอาคารนิทรรศการวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์ อบจ.พะเยาขึ้น ในอุทยานเนี่ยจะประกอบด้วยกันทั้งหมด 5 โซน โซนที่ 1 จะเป็นโซน 3D มัลติมีเดียนะครับ ซึ่งในห้อง 3D มัลติมีเดียเนี่ยจะทำการฉายสารคดีวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วก็ในส่วนในโซนที่ 2 ก็จะเป็นโซนนักวิทยาศาสตร์ที่สำคัญของโลก และก็จะมีที่สำคัญที่สุดก็คือพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย นั่นก็คือรัชกาลที่ 4 นะครับ แล้วก็โซนต่อไปจะเป็นโซนอาณาจักรแห่งชีวิต มีเกี่ยวกับคณิตศาสตร์เนาะ แล้วก็ร่างกายของเฮานะครับ โซนที่ 4 ก็จะเป็นโซนมิติใหม่สารใกล้ตัว แล้วก็แดนฟิสิกส์เนาะ ซึ่งในโซนเนี้ยก็จะมีเกี่ยวกับพวกวิชาเคมี วิชาฟิสิกส์ ส่วนโซนต่อไปโซนที่ 5 จะเป็นโซนท้องฟ้าจำลองเนาะ ซึ่งจะเป็นในการฉายท้องฟ้าจำลองนะครับ มีสารคดีเกี่ยวกับทางดาราศาสตร์ แล้วก็ฉายท้องฟ้าจำลอง และก็จะฉายเป็นรอบ วันละสี่รอบเนาะ กิจกรรมเด่นๆ เลยก็คือ หนึ่ง กิจกรรมวันเด็กเนาะ มีจัดขึ้นทุกปี๋นะครับ ตั้งแต่ตี้ก่อตั้งอุทยานนี้ขึ้นมาเนาะ ก็จะมีเด็กเข้ามาเยี่ยมชม ทำกิจกรรมกั๋นกา ทำกิจกรรมเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ มีก๋านละเล่นต่างๆ นะครับ และก็กิจกรรมเด่นตี้สองก็คือ งานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ วันตี้ 18 สิงหาคมของทุกๆ ปี๋เลย ซึ่งจะมีก๋านทำโครงก๋านวิทยาศาสตร์ ก๋านทำโครงงานโชว์ เกี่ยวกับไซน์โชว์อะครับเนาะ โชว์แบบเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ หื้อเด็กได้รับความรู้และความสนุกสนานเนาะ สำหรับเนาะประชาชนหรือเด็กนักเรียนที่สนใจอยากเข้ามาศึกษาเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ ดาราศาสตร์นะครับอุทยานวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยจะเปิดทำการตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับหยุดทุกวันจันทร์และวันนักขัตฤกษ์นะครับ โทรมาที่เบอร์ 054 480 194 หรือ 195 ก็ได้นะครับและสุดท้ายนี้อยากฝากให้ประชาชน เยาวชนนะครับ ในจังหวัดพะเยาหรือจังหวัดใกล้เคียง ได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้และเยี่ยมชมอุทยานของเรานักๆ โตยนะครับ ขอบคุณครับ
ก๋านเรียนรู้แล้วก็ได้ศึกษาลงมือทำ บ่ได้อยู่แค่ในห้องเรียนครับ ตี้อุทยานวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์ อบจ.พะเยา ยังมีกิจกรรมตี้เพิ่มทักษะ และก็สร้างความสนุกสนานหื้อกับน้องๆ ซึ่งเป๋นก๋านเสริมสร้างก๋านพัฒนาครับ วันนี้รายก๋านพะเยารีวิวก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน อาทิตย์หน้าจะปาไปตี้ไหนนั้น ติดต๋ามได้จากแฟนเพจนักข่าว phayaotv ชุมชนครับ